สวัสดีครับ พบกับพัฒนาควายไทยฟาร์มนะฮะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง <laughs> แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยตัดหญ้าให้นะครับ นำคันท่า นำเหมือนคันนาเฮา หรือว่าภาษาอีสานนี่ก็คันแทนาคือกัน คันคือกันเนาะ ว่านนี่ว่าแต่สมช้างอุดรไปครับ สมหลอดสมเทียมเฮาเนี่ยนะครับ ถ้าติดตามผลอีกสิ้นปีนะฮะ สิ้นปีนี่มันสิออกมาแนวใด แม่น้อยน้อยจั่งซี้ คำถามยอดฮิตมันสิออกได้บ่ หรือจั่งใดนะฮะ อันลูกมันโตใหญ่แล้วมันนั่นเพศมันน้อยจั่งซี้ มันสิออกได้บ่ โตน้อยๆสาวใหม่นะครับ ถ้าลุ้นกันนะครับ สิเป็นมาจั่งใด มันสิยากสิง่ายจั่งใด ถ้าติดตามเบิ่งนะครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มื้อนี้เอาควายออกล่ามนะครับ ก็เลยมาเลี้ยงสักหน่อยหนึ่ง สวยๆมาก็สิเฮ็ดอันอื่นนะครับ มันก็สิยากนะครับ เฮาเลี้ยงควายมันก็บ่ยากปานใด แค่เอาลงน้ำ แค่เอาลงน้ำ ขาดน้ำบ่ได้นะครับ งัวนั่นกินแต่น้ำซื่อๆ ตากแดดอยู่แมดๆก็บ่เป็นหยังนะครับผม นี่ก็จะพัฒนาควายไทยเฮานะครับ ให้เป็นควายใหญ่ จะเป็นพัฒนาควายไทยฟาร์ม สมกับชื่อฟาร์ม แต่ว่าตอนนี้ยอมรับอยู่มันยังบ่เป็นฟาร์มปานใด กำลังเริ่มนับหนึ่งนะครับ นับหนึ่ง แต่กี้ก็เลี้ยงมาอยู่ห่างเหินล่ะแต่น้อยๆ <laughs> เลี้ยงกับพ่อกับแม่เนาะครับ เลี้ยงกับพ่อกับแม่ บัดนี้ใหญ่แล้วก็เลี้ยงเองก็คิดว่าจะเปิดฟาร์มใหญ่ๆเลย นี่ก็สิเอาควายบ้านๆเฮาเนี่ยครับ พัฒนาให้มันเป็นควายใหญ่ก็เอาช้างอุดรใส่แม่นั่น แม่อยู่กลางนะครับ อยู่กลางไร่นี่ก็สิเป็นเก้าเจริญครับผม เฮาก็จะ <laughs> พัฒนาเรื่อยๆให้มันใหญ่ขึ้น ฝากผลงานฝากติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ก็หัวตะเฮ็ดหัวตะสร้าง ลองเบิ่งครับ เริ่มต้นนับหนึ่งไปนำกัน ผู้ใดมีประสบการณ์หลายก็แนะนำลูกหลานได้เด้อครับผม มื้อนี้ก็สิเอาไว้ล่ามแล้วล่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับมื้อนี้ พัฒนา <laughs> ควายไทยฟาร์มนะฮะ เจอกันครับสิ้นปี